เอาแล้วพอเห็นหน้าพี่อ่ะก็คงจะรู้นะว่าแกเนี่ยจะได้โดนป้ายยาเกมอีกแล้ว แต่เกมนี้นะครับมันก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่กลัวผีสักเท่าไหร่นะ มันถือว่าเป็นเกมที่ทำ challenge ให้กับคนทั่วไปเลยแล้วกัน เกมนี้ที่พี่จะพูดออกไปเนี่ยนะฮะเป็นเกมผีที่พี่รู้สึกว่าพอพี่เล่นไปแล้วมันน่ากลัวมากมันสยดสยองมาก เกมผีที่พี่พูดเนี่ยมันน่ากลัวกว่าหน้าที่พวกเองเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือหน้าพี่เองนี่แหละ เกมนี้มันทำให้พี่รู้สึกว่าพี่ไม่อยากจะเข้าห้องน้ำคนเดียว พี่ไม่อยากจะอยู่ในห้องมืดๆคนเดียว พี่ไม่อยากจะทำอะไรคนเดียว เพราะว่ามันหลอนมากและอย่างหนึ่งนะ ไม่อยากจับกล้องด้วย เพราะว่าเกมนี้มันเกี่ยวกับเรื่องกล้องครับผม ผมขอท้าเลยแล้วกันสำหรับคนที่สายแข็งไม่กลัวเกมผีอะไรอย่างเงี้ยลองไปเล่นเกมนี้ดูครับเมดิสันเกมนี้ผมการันตีได้เลยว่ามีความน่ากลัวมากนะครับแล้วก็ไม่เหมาะสำหรับคนที่ขวัญอ่อน มันต้องเหมาะสำหรับคนที่เก่งกาจอย่างพี่แล้วก็พวกแกที่กำลังจะเล่นอยู่ ลองเอาไปเล่นดูหรือลองเอาไปทำ challenge ในชีวิตดูว่าแกเล่นเกมนี้จบได้หรือเปล่า ถ้าแกเล่นจบแสดงว่าแกคือเกมเมอร์สายแข็งแน่นอน ถ้าสมมุติว่าแกเล่นไม่จบนะ ก็คงจะเป็นพวกแบบ ก็อ่อนน่ะ เพราะว่าพี่เล่นจบแล้วไง สามารถพูดได้ไง อย่าลืมนะ เอาเกมนี้ไปทำ challenge ดูว่าตัวเองจะเล่นจบหรือเปล่า โอเค บางครั้งก็เบื่อหน้าตัวเองกันนะ เพราะว่าหน้าตัวเองหล่อ <laughs>